สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เสนอข่าวท้องถิ่น
นายชาตรี ณ ถลาง รองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเปิดเผยว่าเนื่องจากสถิติจำนวนอุบัติเหตุส่วนใหญ่ที่เกิดการเสียชีวิตในพื้นที่มาจากการใช้รถจักรยานยนต์และผู้ขับขี่มักเป็นเด็กและเยาวชนซึ่งจะเติบโตไปเป็นอนาคตของชาติทางคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดสตูลจึงได้มีมติเห็นชอบกำหนดมาตรการสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นวาระจังหวัดสตูลเมืองปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยให้ทุกหน่วยงานกำหนดมาตรการองค์กรและมาตรการอื่นๆตามสมควรเพื่อให้เป็นพื้นที่สวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดจนให้ข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานผู้นำองค์กรและผู้นำชุมชนปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดีและร่วมกันจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องเพื่อร่วมกันสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทั้งนี้ขอให้ประชาชนในพื้นที่ปฏิบัติตามกฎจราจรและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการใช้รถใช้ถนนอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยและลดอุบัติเหตุทางถนนโดยให้ถือเป็นกิจวัตรประจำวันที่ต้องปฏิบัติให้อยู่ในวิถีชีวิตไม่จำกัดเพียงเฉพาะสถานที่ทำงานเท่านั้นเช่นไม่ขับรถขณะเมาสุราไม่ขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดคาดเข็มขัดนิรภัยขณะขับขี่หรือโดยสารรถยนต์สวมหมวกนิรภัยขณะขับขี่หรือโดยสารรถจักรยานยนต์ชะลอความเร็วและหยุดรถเมื่อมีผู้ข้ามทางม้าลายและให้ทางแก่รถพยาบาลและรถฉุกเฉินทุกครั้งอมรรัตน์จันทร์พริม สวทสตูลรายงาน
ติดตามข่าวย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช สตูล